बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านก็มาพบกับผมอีกหนึ่งวิดีโอนะครับสำหรับ อตอนเย็นวันเสาร์วันนี้นะครับ ผมจะได้นำเอาวัตถุมงคล พระคณาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์ โดยเฉพาะมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองศรีนวลแล้วก็ แหวน แหวนเงินลายธงชาติหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับจะได้นำมาให้กับพี่น้องได้ชมวัตถุมงคลที่ผมนำมาให้กับท่านได้ชมนี้เป็นวัตถุมงคลที่หลากหลายรูปแบบมากนะครับ ก็จะมีประวัติความเป็นไปเป็นมาชัดเจนเลยทีเดียวนะครับก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทรศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หกท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์นะ พี่น้องท่านที่เข้ามาชมใหม่ๆท่านก็ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอเพราะว่าผมได้ทำวิดีโอออกมาให้กับท่านได้ชมอยู่เป็นประจำเลยทีเดียวนะครับเข้าสู่เรื่องราวครับ มาเริ่มต้นจาก แหวนหลวงพ่อเดิมก่อนเลยดีกว่านะครับ แหวนวงนี้นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านิ้ว มันจะคับผมหน่อยนะครับแต่ถ้าใส่นิ้วก้อยเนี่ยได้เลยนะครับใส่นิ้วก้อยได้เลย แต่ถ้าใส่นิ้วนิ้วนางเนี่ยคับนะฮะใส่นิ้วก้อยเนี่ย ได้ พวกผู้หญิงหรือว่าอะไรพวกนี้จะใส่ได้นะครับ แหวนลายธงชาติเนี่ย แหวนลายธงชาติเนี่ยนะครับก็จะถูกสร้างขึ้นมาในยุค ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับสร้างในยุคสงครามโลก เนื่องจากว่าเป็นยุคที่บ้านเมืองต้องการความรักความสามัคคี นะฮะก็เลยลงทางวัดหนองโพเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่ ประชาชนหรือว่าบรรดาชาวบ้าน ต่างแห่ไปที่วัดหนองโพต้องการอยากจะให้หลวงพ่อท่าน เป่าหัวให้นะครับ ทำน้ำมนต์ให้หรือว่า ไปขอของดีนะฮะขอของดีไว้ติดตัวในยามที่เกิดทุกข์ภัยที่เกิดจากภัยสงครามโลกนะครับ ก็จะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่ไปที่วัดหนองโพหรือวัดดังๆต่างๆนะครับที่มีพระคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้นก็จะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนเพื่อไปหาของดีหนึ่งในนั้นก็คือวัดหนองโพนี่แหละนะครับ อ่า แหวนวงนี้ก็จะถูกสร้างในยุคสงครามโลกนะครับเพื่อ เอ่อเนี่ยออกแบบเป็นลายธงชาติอย่างเงี้ยเพื่อให้ปลุกจิตสำนึกของผู้คนให้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับให้เกิดความสามัคคีกันนะครับ นี่ แหวนแบบนี้ชัดเจนนะครับ เงินเนี่ยเป็นเงินเป็นเงินเก่าเงินโบราณนะเป็นเงินเก่านะครับเพราะว่าถ้าประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าตอนนี้ก็ประมาณสัก เก้าสิบปีได้นะมั้งครับแปดสิบกว่าปีเก้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ เนี่ยดูเงินนะครับดูตะกันเงินดูพวกสนิมเงินพวกนี้นะ แต่ตรงนี้มีรอยขาดนะครับมีรอยขาด นี่ แหวนหลวงพ่อเดิมนี่ก็ พุทธคุณก็จะเป็นแบบเดียวกับพวกเหรียญพวกรูปหล่อพวกนั้นนะครับ เรื่อง เมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีป้องกันเรื่องเหตุร้ายอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังมานานนะครับแหวนหลวงพ่อเดิมนี่นะแหวนโดยเฉพาะแหวนลงถมแหวนพวกลงยานะครับ ก็จะมี พุทธคุณเป็นที่โดดเด่นเป็นประสบการณ์ประสบการณ์นั้นเป็นที่เล่าขานกันมานานนะครับ นี่นะครับ อันนี้ได้มาจากตระกูลเก่าแก่นะตระกูลที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมจริงๆนะตระกูลนี้นะครับ ท่านก็จะเก็บวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมไว้หลากหลายรูปแบบเยอะเลยทีเดียวนะครับพวกงาแกะ งาแกะก็เก็บไว้ในสภาพดี มีดหมอก็เยอะนะครับวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยนี่เยอะเลยนะครับ เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่มีอำนาจวาสนาบารมี นะครับ แล้วก็ใฝ่ใจในเรื่องวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ แล้วก็ชอบทำบุญด้วยนะครับชอบเรียนพระเวทนะ เนี่ยชอบเรียนพระเวทเรียนพระคาถาก็มาฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่สุวัดปากคลองมะขามเฒ่า แล้วก็ครูบาอาจารย์ต่างๆในยุคโน้นนะครับ ท่านก็เดินทางไปหาอยู่เรื่อยๆ เนี่ยสนิทกับหลวงพ่อเดิมมากนะครับเนี่ยสนิทสนิทกับหลวงพ่อเดิมมากเลยนะครับนี่ แล้วใต้ท้องแหวน นี่ ปั๊มยันอันนี้อันนี้ไม่ได้จานนะครับปั๊มยันนะโมพุทธายะหรือพระเจ้าอมโลกไว้นะครับ นี่เป็นยันประจำตัวหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ถือว่า เป็นแหวนที่ดูง่ายนะแหวนที่ดูง่ายนะครับพวกสนิมพวกอะไรพวกนี้เกรดของเงินเนี่ยเป็นเกรดสูงนะครับ อ่าแล้วก็ยังมีความสมบูรณ์พวกยาที่ลงนี้นะครับ ยาที่ลงก็ยังอยู่ครบนะฮะ เงินเปอร์เซ็นต์สูงมากนะเงินเปอร์เซ็นต์สูงแต่มี แหวน มีบริเวณเนี้ยขาดนะครับมีเป็นบริเวณเนี้ยขาด เนี่ยพุทธคุณ ของหลวงพ่อเดิมเนี่ยเรามีอะไรก็ได้นะเป็นเศษผ้ายันเป็นพวกเหรียญพวกอะไรพวกนี้นะครับพวกตะกรุดพวกอะไรพวกนี้ล้วนแต่มีประสบการณ์สูงทั้งสิ้นนะครับ เป็นที่ปรารถนาของผู้คนเป็นอย่างมากได้แค่ชิ้นเดียวก็อุ่นใจแล้วนะครับสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยผมไม่มีนะผมไม่มีผมได้แค่เศษเศษเสื้อยันของท่านไปหน่อยเดียวเฮ้ยรอดตายเยอะรอดตายหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับแค่เศษนะแค่ฉีกฉีกไปเท่านั้นเองนะครับ นิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะยังมีประสบการณ์อันนี้แหวนทั้งวงเลยนะครับ แหวนทั้งวง เนี่ย และในยุคนี้ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกเพื่อป้องกันภัยอันตรายที่เกิดจากสงครามโลกนะครับ เน้นไปทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีเลยนะครับ นี่ นี่เหรียญนี้นะครับที่ไปที่มาก็เป็นของตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะนี่เหรียญนี่หนึ่งเหรียญนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมอีกชิ้นหนึ่งนะชมอีกชิ้นหนึ่ง มีดเล่มนี้นะครับเป็นหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับมีความยาวประมาณห้านิ้วครึ่งเท่าๆกับปากกาเลยนะครับเท่าๆกับปากกา ประวัติก็คือเป็นของตระกูล เป็นของเครือญาติของตระกูลก่อสร้างเก่านะครับ ปู่ ปู่ทวดเนี่ยปู่ทวดเขาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง นะการสร้างในสมัยก่อนส่วนมากก็จะเป็นการสร้างที่วัดจะเป็นส่วนใหญ่นะฮะที่วัดเนี่ยก็จะมีการสร้างกุฏิวิหารศาลาการประเรียน นะครับ อะไรต่างๆพวกนี้ก็จะสร้างที่วัด นะโบสถ์เบิดอะไรพวกนี้จะสร้างที่วัดจะมีงานเยอะนะฮะท่านก็ไปรับท่านก็ไปรับจ้างสร้างตามวัดวารามต่างๆนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่า เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของมีดเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของมีดเนี่ยก็เข้าไป เพราะอยู่ที่ตาคลีใหญ่นะฮะ เจ้าของนี่เขาอยู่เป็นตระกูลที่อยู่ที่ตาคลีนะเป็นตระกูลที่อยู่ตาคลีวัดหนองศรีนวลก็อยู่ที่ตาคลีนะครับ อ่า อยู่ที่ตาคลี อยู่หลังกองบินสี่ตาคลีนะครับ อันนี้ก็ได้มา แถวตาคลีนะครับแถวตาคลีก็เป็นจากตระกูลเก่าแก่เป็นตระกูลก่อสร้างตระกูลเนี้ยผมได้ของมาเยอะนะได้ทั้งของหลวงพ่อเดิมได้ทั้งของหลวงพ่อลุ่ง ได้มาเยอะแล้วก็ เหลนของเขาเนี่ยเหลนเหลนของตระกูลเนี่ยรู้จักกับผมสนิทกับผมนะ อ่าผมก็ได้มีดจากตระกูลนี้จากเหลนของเขานี่แหละนะครับ อ่าได้ได้มา ได้มาบ่อยๆจากบ้านนี้ที่เขาแจกให้กับลูกหลานคนนั้นไปลูกหลานคนนี้ไป เอ่อลูกสาวของ ลูกสาวของปู่ทวดเนี่ยนะครับ เพิ่งเสียไปประมาณสัก สามปีก่อนมั้ง สามปีก่อนเนี่ยเพิ่งเสียไปตอนอายุประมาณทักแปดสิบกว่านะครับ เสียไป อันนี้เป็นเป็นของ รุ่นนู้นเลยนะครับอามาดูมีดเล่มนี้นะครับ ก็เป็น ไม้เก่าเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นอลูมิเนียมขาบินโตเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จาก ตาคลีนะอันนี้จากตาคลีนะครับ จากตระกูลก่อสร้างเก่านะครับ ก่อสร้างสมัยก่อน รุ่นปู่ทวดเขาก็เป็นก่อสร้างปัจจุบันนี้ลูกหลานก็สืบทอดกันมาเป็นตระกูลก่อสร้างเหมือนกันนะครับ เนี่ยมีดหลวงพ่อรุ่งเป็นลายเสมาเปลวเพลิงนะครับ ลายเสมาเปลวเพลิงเป็นแบบนี้นะ เนื่องจากว่าใบมีดมันมันมีสนิมปกคลุมเยอะผมก็ไปขัดขัดสนิมออกหน่อยนะครับ ไปขัดขัดคราบใครที่เป็นสนิมออกหน่อย อันนี้ยังอยู่ แต่ว่าบริเวณกันมีดเนี่ย ก็ยังสภาพเดิมๆนะครับเนี่ย สภาพเดิมๆไว้ไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่นะครับ นี่แบบนี้เก่าจริงนะครับ แท้นับหนึ่งเลยนะแบบนี้นะแท้นับหนึ่งเลยนะครับเนี่ยดูง่ายๆสบายตาเนี่ย นะครับมีดหลวงพ่อรุ่งนี่มีปาฏิหาริย์มากมายแบบเดียวกับมีดหลวงพ่อเดิมเลยนะถ้าหามีดหลวงพ่อเดิมไม่ได้ต้องเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับอย่างน้อยนะครับ มีดหลวงพ่อรุ่งเนี่ยนะ แล้วก็ถือว่าหลวงพ่อรุ่งนี่ก็เป็นหนึ่งครูบาอาจารย์ของพระสายจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อ่าเหมือนกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนั่นแหละนะครับ มีดของท่านก็หายาก สร้างไว้น้อยนะครับสร้างไว้น้อยสร้างไว้น้อยกว่าหลวงพ่อเดิมเยอะ จะหาสวยๆยากนะครับส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้แหละนะหาสวยๆยากมีดหลวงพ่อรุ่งเนี่ย สวยๆก็ราคาหลักหลายหมื่นหลักเป็นแสนเหมือนกันนะมีดหลวงพ่อรุ่งนะ นะครับแต่อย่างนี้เราเอื้อมถึงนะครับอย่างนี้เรายังเอื้อมถึง การตอกก็จะเป็นการตอกมือแบบเดียวกับหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ไหมครับการตอกมือตอกตัวอุไว้ด้วยกลางเสมาเปลวเพลิงเลยนะครับ นี่ตอกตัวอุ ไว้ทั้งสองด้านนะครับ อุคว่ำอุหงายนะอุคว่ำอุหงาย ทั้งกันและแก้ อ่า นี่ เราดูคราบใครที่เกาะอยู่บนใบมีดนะ มีดสวยๆนะมีดสวยมากตะกรุดเก้าดอกนะฮะตะกรุดเก้าดอก ข้างล่างนี้สามกลางสาม ข้างบนอีกสามนะครับแล้วเรามาดูพวกทองเหลืองเก่าทองแดงเก่านะ โน่นน่ะทองเหลืองเก่าทองแดงเก่าเงินเก่า นี่ อายุเฉียดเฉียดร้อยปีนะครับอายุเฉียดเฉียดร้อยปีสันมีดนี่หนานะครับสันมีดนี่หนาความยาวรวมด้ามและฝัก เท่าเท่ากับปากกานะครับเท่าเท่ากับปากกาเนี่ยนะครับ นี่ เท่ากับปากกาเลยเนี่ยเห็นไหมครับเท่ากันเลย เป็นมีดเล็กแต่ว่าหนาหนาบึกบึนนะครับมีดแบบนี้ พกติดตัวไปไหนมาไหนได้สบายนะครับ เรื่อง พุทธคุณนั้นทั้งด้านเมตตามหานิยมทั้งกันและแก้นะครับป้องกันเรื่องภูตผีปีศาจ ป้องกันเรื่องคุณไสยมนต์ดำนะฮะใช้เมื่อคนโดนคุณไสยมนต์ดำมาแล้วถูกกระทำมาแล้วก็สามารถใช้ทำน้ำมนต์แก้ ถอดถอนความเป็นอาถรรพ์จากการถูกกระทำมาได้ทั้งหมดนะครับ ป้องกันเรื่องเขี้ยวงาป้องกันเรื่องสัตว์ร้ายสัตว์อันตรายสัตว์มีพิษต่างๆนะครับคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด เมตตามหานิยมครบสูตรเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองได้ตลอดแบบเดียวกับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับเพราะท่านเรียนมาจากครูบาอาจารย์เดียวกันกับหลวงพ่อเดิมแล้วก็สร้างมีดก่อนหลวงพ่อเดิมด้วยนะ สร้างมีดก่อนหลวงพ่อเดิมแต่ว่าออกอายุหลวงพ่อรุ่งเนี่ยอ่อนกว่าหลวงพ่อเดิมนะอ่อนกว่าหลวงพ่อเดิมเก้าปีนะครับเป็นเครือญาติเป็นลูกพี่ลูกน้องกับหลวงพ่อเดิมนั่นเองนะครับ นะนี่ ตอนที่หลวงพ่อเดิมบวชพระหลวงพ่อรุ่งก็อายุสิบเอ็ดปีเท่านั้นเองนะอายุสิบเอ็ดปี โยมแม่ของท่านเป็นพี่น้องกันนะ สวยงามนะสวยงามคลาสสิกนะดูง่ายมากนะครับมีดเล่มนี้ ดูง่าย เนี่ยก็เอามาให้ท่านได้ชม สั้นๆแบบนี้นะครับ นะท่านก็ดูว่าความคลาสสิกของมีด ความ เก่านะครับ ของพวกวัตถุมงคลที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมเนี่ย เป็นวัตถุมงคลที่ดูง่ายสบายตานะเป็นวัตถุมงคลที่ดูง่ายมากนะครับ โอเคครับพี่น้องครับวันนี้ก็น่าจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า นาที พยายามจะทำวิดีโอสั้นๆรีวิวให้ท่านได้ชมสั้นๆประมาณนี้นะครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้เท่านั้นนะครับอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับผมเข้าดูไม่ได้พี่น้องที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกวิดีโอแรกถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอเพราะว่าวัตถุมงคลที่ผมนำมามาให้กับท่านได้ชมเนี่ยหลากหลายรูปแบบมากนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้เป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
Sangham saranam gacchami.